ทูลฝ่าบาทมีข่าวทางการทหาร ยา ยา
จ้า
ยา ยายา
นี่ตามนี้แหละเข้ามา
ตามแผนที่นะ
ออกไปทางซ้าย
ต้องแบ่ง
ท่านรู้เหรอ
ใช่
กันนะทั้งทิศ
ทางนี้ก็
อ๋อ
เหนือทิศใต้
ฝ่าบาทมาถวายบังคมฝ่าบาท
ถวายบังคมฝ่าบาท
บาทชีเหลียงมีสายรายงานมาว่าทูตรัฐเหยียนและเจ้าได้เข้าไปในซีหยวนแล้ว
ไปถึงไหนล่ะ
อาจจะไปถึงหุบเขาหลงซีแล้วคงตามไปไม่ทัน
พี่ใหญ่ พี่คุ้นเคยแถวนั้นดี ทายดูซิว่าเหยียนกับเจ้าจะทำไงต่อ
เผ่าใหญ่ที่สุดในหลงซีก็คือ หญิงหยงเป่ยหยงต้าถอซีหวนยี่ชีหยงติไปติและทรงลู่ใต้รวม8เผ่าบริเวณที่เขาอยู่น่าจะเป็นหลังเขาเรียบชายฝั่งแถวชุยเชียชุยอีกทีก็เป็นเป้าฟูอันและตีเต้า ก่อนเนี่ยท่านพ่อเคยทำทะเบียน ตอนที่สำรวจเบื้องต้นมีคนอยู่ประมาณ400,000 กว่า ทหารก็ไม่แน่ชัด พวกหยงกับพวกติไม่เป็นทหารมาก็เป็นชาวนา นับจำนวนคร่าวๆก็ประมาณ200,000 คน
มีชาวบ้านกับทหารอยู่เท่าไหร่
ซีหวนใหญ่สุดมีอยู่100,000 คน หัวหน้าเผ่าตั้งตัวเป็นกษัตริย์กับแคว้นเหยียนและเจ้าไปมหาสู่ไม่เคยขาด
เมื่อกี้พวกท่านปรึกษากันไปถึงไหนล่ะ
เยและเจ้าคอยยุแย่ หลงซีแข็งข้อไม่ตีก็ไม่ได้แต่จะตีก็ยาก
ยากก็ต้องตีจะปล่อยมันคอยแทงข้างหลังอย่างนั้นเหรอ
ใช่ยากก็ต้องตี
ฉีเหลียง เราต้องเสี่ยงสักครั้งนะ
เสี่ยงยังไง
ตรงนี้นะมีช่องว่างอยู่ หังเจียและสี่พันธมิตรรออยู่ คิดว่าคงรอให้เกิดความวุ่นวาย พวกหยงกับพวกติ๊กกับหลงสีก็ถูกชาวฉินบุกจนผวาจะแข็งข้อก็ต้องรอสี่พันธมิตรเคลื่อนไหวในช่วงเวลานี้คงเคลื่อนทัพพร้อมกันไม่ได้ การรอทำให้เกิดช่องว่างขึ้นเราก็เชื้อกายเข้าแทรกแซงเข้าไปในช่องว่างนี้ซะเลยดีไหมล่ะ
แล้วจะทำยังไง
ย้ายทหาร30,000จากตะวันออก ดักซุ่มซ่อนตัวบริเวณหลงซีสีหัวนิ่งเราก็นิ่ง สีหวนขยับเราก็บุกทันทีถล่มสีหวนให้ราบเราถึงมีโอกาสรอด
ฝ่าบาท ฝ่าบาท ถ้าคณะเคลื่อนกำลังแล้วหังเจียนโจมตีเราจะทำยังไง
ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องสู้ตาย
ฝ่า
ฝ่าบาท
บาท
สถานการณ์คับขันไม่ควรลังเล พี่ใหญ่ ข้าจะให้ทหารไป50,000 นาย
มากเกินไป
ไม่สู้ก็แล้วไปเมื่อสู้แล้วต้องให้ชนะ
ฝ่าบาท แต่ทางตะวันออกยังละหลวมนัก
ชาวฉินอยู่ทางตะวันออกข้าเคยต่อสู้มานับไม่ถ้วนแล้วศึกนี้ชี้ชะตาจะกลัวได้ยังไง
ฝ่าบาทหม่อมฉันจะนำหน้าขอสู้ตาย
ดี
พี่ใหญ่ รับตราแม่ทัพ
ถวายบังคมพระยาค่ะถวายบังคมพระยาค่ะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ตามสบาย
ขอบพระทัย
ขอพระทัย
ขอบพระทัย
ท่านแม่ทัพนามว่าอะไร
หม่อมฉันจีเชอยิงเหล่าทหารเรียกหม่อมฉันว่าเชอยิง
ท่านเป็นทายาทสามวีรบุรุษเผ่าจือเชอในสมัยมุกงเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
งั้นนี่ก็คือทายาทเผ่าจือเชอสิ
ถูกต้องพะยะค่ะ
อ๋อ เวลาเปลี่ยนไป ไม่นึกเลยว่าเผ่าจือเชอจะอพยพมาถึงหลงซี
ทูลฝ่าบาท ไม่ว่าจะอยู่ไหนเผ่าจือเชอก็เป็นชาวฉินตลอดไป
หลงซีตกอยู่ในอันตราย หัวหน้าจือเชอไม่รู้เหรอ
หม่อมฉันทราบ ทูลฝ่าบาท พวกเราต้องชนะแน่นอนอย่าทรงวิตกไปเลย
ชาวฉินจะไม่เสียสละอย่างไร้ค่าหรอกนะ เผ่าจือเชอจะต้องรีบไปที่เฉินชางโดยเร็ว
ฝ่าบาท เช่นนี้จะทำให้เผ่าที่ทรยศไหวตัวทันนะพะยะค่ะ
แต่ ท่านเชอยิง แคว้นฉิน จะให้เผ่าจือเชอเผชิญเคราะห์กรรมได้ยังไง
ฝ่าบาท หม่อมฉันมีอยู่วิธีหนึ่ง อาจหลีกเลี่ยงการปะทะกันได้
อ๋อ ไหนลองว่ามา
ฝ่าบาท
เยี่ยมมาก จะคลายวิกฤตได้แน่
ฝ่าบาทคิดว่าได้ไหมพะยะค่ะ
ต้องได้สิ เชยยิงเรื่องนี้ท่านไปจัดการจะได้ไหมว่าไง
ฝ่าบาทหม่อมฉันโตที่หลงซีจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
ดี เชยยิง นับจากวันนี้ไปท่านคือแม่ทัพหน้าปราบซีหวน
พระเจ้าข้า
ฮ่าเชยยิงไว้ให้เราไปเฝ้าไทเฮาด้วยกันถ้าเสด็จแม่รู้ว่าท่านคือทายาทจือเชอคงจะปลาบปลื้มใจยิ่งนัก
ฝ่าบาท หม่อมฉันจะรีบเดินทางไปหลงซีและจะนำชัยชนะมาถวายไทเฮาให้ได้พะยะค่ะ
ดีมาก เชยยิง ถ้าอย่างนั้นก็ไปสักคืนนี้ข้าจะไปส่งเจ้าด้วยตัวเอง ขุนศึกเคลื่อนทัพ รับคารวะจากข้าด้วย
ชาวฉินกล้าหาญพลีชีพเพื่อชาติ ชาวฉินกล้าหาญพลีชีพเพื่อชาติ
ชาวฉินกล้าหาญพลีชีพเพื่อชาติชาวฉินกล้าหาญพลีชีพเพื่อชาติ
ชาวฉินกล้าหาญ พลีชีพเพื่อชาติ
เชยยิง เจ้าร้องบทเพลง